สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ นางสาวสุภรักษ์เทียนเรืองนนท์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอภูซาง มอบหมายให้นางเหมือนฝันยองเพชร ครูสกรระดับอำเภอภูซาง ดำเนินการนิเทศติดตาม กิจกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิ วิชาวิทยาศาสตร์เรื่อง เซลล์และส่วนประกอบของเซลล์ และติดตามการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning วิชาทักษะการเรียนรู้ เรื่อง การจัดการเรียนรู้ พร้อมกับร่วมพบปะ ให้กำลังใจครูและนักศึกษา สกรระดับอำเภอภูซาง ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียนเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ Active Learning ทางวิทยาศาสตร์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการทำโครงงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้อื่น ตลอดจนสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในการเรียน และชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง สกรระดับอำเภอภูซางดำเนินการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จิตอาสาปลูกป่า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาแสดงออกถึงความรักต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และเพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจในการเพาะพันธุ์ต้นไม้ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการเรียนและชีวิตประจำวันได้ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอภูซาง ดำเนินการนิเทศติดตาม การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพสำหรับคนพิการ โดยประกอบด้วยกิจกรรมการทำพรมเช็ดเท้า จากผ้าวง พร้อมกับร่วมพบปะให้กำลังใจครูผู้สอนคนพิการและนักศึกษาผู้พิการ สกรระดับอำเภอภูซาง ดำเนินการจัดกลุ่มอาชีพศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป วิชา การทำผ้าพิมพ์สีธรรมชาติด้วยเทคนิค Eco Print และวิชา การออกแบบและตัดเย็บผลิตภัณฑ์จากผ้า สกรระดับอำเภอภูซาง ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบวิชาชีพ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ วิชาการทำน้ำชงน้ำชา ประกอบด้วย ชาไทย ชาเขียว กาแฟ และนมชมพู เพื่อให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย มีทักษะความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำน้ำชงน้ำชา และสามารถนำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ การเรียนรู้ตลอดชีวิตบรรณารักษ์ประจำห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซาง ดำเนินการจัดโครงการห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซางเคลื่อนที่สู่ชุมชน โดยประกอบด้วยกิจกรรมรับสมัครสมาชิกห้องสมุด กิจกรรมอ่านสร้างการเรียนรู้สู่อาชีพผ่าน คิว อาร์ Code ในรูปแบบ อีบุ๊ก ความรู้เรื่องการทำขนมชนิดต่างๆ ร่วมกับโครงการอ่านดีมีอาชีพของสกรระดับตำบลทุ่งกล้วย และสกรระดับตำบลภูซางการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สกรระดับอำเภอภูซาง ดำเนินการจัดโครงการอบรม การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การขยายพันธุ์พืช ประกอบด้วยกิจกรรมการเพาะพันธุ์แหนแดง และการเพาะพันธุ์พืชผักสวนครัว โดยมีนางชุติมา อธิคมธร เกษตรอำเภอภูซาง เป็นวิทยากรให้ความรู้ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ดำเนินการจัดโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจิตอาสา กิจกรรมปลูกป่า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเพื่อให้ประชาชนมีความรู้ ความเข้าใจในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ งานภาคีเครือข่าย ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอภูซาง เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ กบอ และกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งที่ เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายดวงชีพกันทะลือ พร้อมนางสุภัทราเกเย็น เป็นวิทยากรให้ความรู้การจัดอบรม โครงการอบรมพัฒนาบุคลากรด้าน ไอ ซี ที และเทคนิคการนำเสนองานในที่ประชุม เพื่อที่จะพัฒนาบุคลากรในองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงแรงให้มีความรู้ ความสามารถในด้าน ไอ ซี ที และมีความรู้ความสามารถในการนำเสนองานในที่ชุมชน การพัฒนาบุคลากร นายดวงชีพกันทะลือ เข้าร่วมอบรมบุคลากรเพื่อพัฒนาทักษะด้านดิจิทัล ให้กับบุคลากรในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำภาคเหนือ ภายใต้โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และสร้างความตระหนักเกี่ยวกับความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ และสามารถป้องกันและรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนางสุภัทราเกเย็น เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพครูสกรภาคเหนือ เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรของสกรภาคเหนือในพื้นที่เป้าหมายนำร่องสี่จังหวัด และเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพของสกรตลอดจนเกิดเครือข่ายความร่วมมือในการสร้างโมเดลนำร่องการพัฒนาร่วมกัน นางเหมือนฟันยองเพชรและนายดวงชีพกันทะลือ เข้ารับการอบรมโครงการประเมินแผนงานและโครงการโดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมคิดพรหมอุ้ย พร้อมคณะวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้อบรมให้ความรู้ กิจกรรมเด่นประจำเดือน คณะครูสกรระดับอำเภอภูซางเข้าร่วมต้อนรับขบวนอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอภูซาง พร้อมคณะครูและบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมถวายเทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยประกอบด้วยกิจกรรมพิธีทางศาสนา การฟังเทศน์ ฟังธรรม นั่งสมาธิ และพิธีปาวารณาตน เนื่องในวันเข้าพรรษา ลดละเลิกอบายมุข สกรระดับอำเภอภูซางเข้าร่วมโครงการ สกรสทรวมใจพักรักแผ่นดิน กิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอภูซางเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยประกอบด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสถานที่ราชการ พิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล